หลายคนอาจเคยสงสัยว่า ทำไมบางคนในครอบครัวเป็นมะเร็งเหมือนกันหลายคน หรือบางคนดูแลสุขภาพดีมาตลอดแต่กลับพบมะเร็งโดยไม่คาดคิด จริงๆ แล้ว มะเร็งไม่ได้เกิดจากโชคชะตาเพียงอย่างเดียว แต่มีส่วนเกี่ยวข้องกับยีนของเราด้วย วันนี้ผมจะพาทุกคนมาทำความเข้าใจ ว่ามะเร็งกับพันธุกรรมเกี่ยวข้องกันอย่างไร ใครมีความเสี่ยงมากกว่าคนอื่น และเราจะป้องกันได้อย่างไรตั้งแต่เนิ่นๆ
สวัสดีค่ะ หมอสุกัญญานะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องที่หลาย ๆ คนอาจจะยังไม่รู้จัก แต่ว่าสำคัญมากค่ะในการป้องกันโรคมะเร็ง นั่นก็คือการตรวจคัดกรองยีนมะเร็งที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรม หลาย ๆ คนคงทราบดีนะคะว่ามะเร็งเนี่ยสามารถถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้ โดยข้อมูลเนี่ยค่ะมะเร็งที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรมมีเพียงแค่ 5-10% เท่านั้น โดยตัวเลขเนี่ยอาจจะดูน้อยใช่ไหมคะ แต่เมื่อบุคคลใดบุคคลหนึ่งที่ตรวจพบยีนมะเร็งที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรมแล้วเนี่ยบุคคลนั้นเนี่ยก็จะมีความเสี่ยงในการที่จะเกิดโรคมะเร็งเนี่ยมากกว่าคนปกติหลายเท่าตัว และคนส่วนใหญ่ที่เป็นอยู่ในกลุ่มนี้เนี่ยก็มักจะเจอโรคมะเร็งตั้งแต่อายุยังน้อยด้วยซ้ำซึ่งเราจะรู้ได้อย่างไรนะคะ ว่าเราเป็นอยู่ในกลุ่มเสี่ยงนี้หรือเปล่า ปัจจุบันเนี่ยเรามีวิธีการตรวจค่ะ เราสามารถที่จะเก็บเลือดเพื่อส่งตรวจทาง genetic testing ได้ ถ้าคุณเป็นบุคคลหนึ่งที่อยู่ในกลุ่มดังต่อไปนี้ ข้อที่ 1 คุณมีญาติสายตรงที่ป่วยเป็นโรคมะเร็ง อายุตั้งแต่ 45 ปีลงไป อันที่ 2 คุณมีคนในครอบครัวป่วยเป็นโรคมะเร็งมากกว่า 3 คนขึ้นไป อันที่ 3 คุณมีญาติที่ตรวจพบโรคมะเร็งที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรมหนึ่งในข้อใดข้อนี้ถ้าคุณมีแล้ว นั่นแสดงว่าคุณอาจจะเป็นคนที่มีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคมะเร็งมากกว่าคนปกติแล้วค่ะ ดังนั้นการตรวจ genetic testing ก็จะเป็นเครื่องมือหนึ่งที่ช่วยบอกความเสี่ยงให้กับคุณ ว่าคุณมีความเสี่ยงโรคมะเร็งมากน้อยแค่ไหนนั่นเอง เมื่อเราตรวจพบยีนมะเร็ง อย่าเพิ่งตกใจนะคะ ยังไม่ได้หมายความว่าคุณเป็นโรคมะเร็งนะ แต่มันทำให้เราทราบว่าเรามีความเสี่ยงตรงจุดไหนมากขึ้นที่จะต้องไปจัดการ ข้อดีของการตรวจ genetic testing ที่กล่าวมานี้ นั่นก็คืออันที่ 1 ช่วยทำให้เราสามารถที่จะวางแผนสุขภาพในระยะยาวได้ อันที่ 2 สามารถที่จะทำให้เราป้องกันได้ตั้งแต่เนิ่นๆก่อนที่เราจะเป็นโรค และอันที่ 3 เลยก็คือ ช่วยให้เราสามารถที่จะประหยัดค่าใช้จ่ายในการดูแลสุขภาพที่จะเกิดขึ้นในอนาคตได้อีกด้วย การรักษาโรคมะเร็งที่ดีที่สุด นั่นก็คือการป้องกันก่อนเป็นโรคนะคะ ดังนั้นแล้วถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยู่ในความเสี่ยงของกลุ่มนี้ การตรวจ genetic testing ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ใช้ในการดูแลสุขภาพในระยะยาวนะคะ